ถ้าไม่ก็ต้องไม่แบบโพล่งอ่ะ ถ้าไม่ก็ต้องไม่แบบโพล่ง นั่นแหละไม่ไม่เอาไม่เหมือนกัน สิ่งที่ไม่มีขอบเขตให้มันยิ่งกว่ากว้างยิ่งกว่าแคบหน่อย ยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่ากว้างหน่อยลูก มันจะได้ออกไปแบบให้มันยิ่งกว่ากว้างหน่อย ไม่ตัวไม่เองเนี่ยหรือสิ่งที่มันไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยให้มัน ไม่มีขอบเขตดีๆยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่ากว้างหน่อย มารกับไม่ใช่มารไม่แตกต่างเลยนะ มันเป็นเพียงแค่ทิฏฐิเฉยๆ ปโลกกันไปเอง เป็นนั่นเป็นนี่เป็นตุเป็นตะ คาอยู่แค่คตินิยมเหมือนกัน คติใครคติมัน <coughs> หลงใครหลงมัน คติเทพคติพรหมนะ คติมนุษย์คติอมนุษย์ คติของแต่ละชั้นแต่ละภูมิ คาอยู่แต่คติใครคติมันอยู่นั่น สมุทัยคติเท่านั้น สิ่งที่ไม่เป็นคติก็มาเป็นคติ เนี่ยสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเหมือนกันไปเลยลูก สรุปดีอยู่แล้วก็มันจะได้ มหากรุณาไป นั้นคำว่าไม่มีขอบเขตเนี่ยหรือว่าพร้อมกันไปเนี่ยคือมันเป็นเนื้อหาของมหากรุณาทั้งนั้นแหละ ไม่ที่มันไม่ใช่ไม่อ่ะไม่ที่มันไม่ใช่ตรงไม่ ไม่ที่มันไม่ใช่แค่ไม่ ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เองลูกสิ่งที่ไม่มีขอบเขต ไม่เนี่ยมันคือทั้งหมดของความไม่มีขอบเขต สิ่งที่ไม่มีขอบเขตไปด้วยกันเลยลูกมันจะได้ ไร้ร่องรอยล้างไปเลย ไอ้ตัวที่มันเป็นนิสัยจึงจ้องต้องตั้งแหละมันคอยจะจำกัดเอาไว้คอยจะบล็อกเอาไว้คอยจะแค่นี้แค่นั้นอยู่เรื่อย ยิ่งแค่ก็ยิ่งคา แค่อะไรไม่ได้เลยลูกสิ่งที่มันไม่มีขอบเขต จะมัวมาแค่อะไรอยู่เล่ายิ่งแค่ก็ยิ่งคา แค่อะไรก็คาที่มันแค่ แต่สิ่งที่ไม่ตัวไม่เองพร้อมกันไปเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ในการดับล้างอย่างยิ่งเลยเนาะ สังสวัสดนี่เรียกว่าตัดรอบทันที ไม่ตัวไม่เองพร้อมกันไปเลยทุกอนุธาตุเนี่ยศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งในการดับล้าง ในการตัดรอบสังสวัสดให้เลย มันอยู่ที่ดำริ ถ้าดำริออกมันก็ออกถ้าดำริไปไม่มีขอบเขตมันก็ไม่มีขอบเขตจากดำริไป ถ้าดำริเข้ามันก็เข้าถ้าดำริออกมันก็ออก อยู่ที่ดำริ ดำริจบมันก็จบ <coughs> สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเรื่อยๆมันจะได้ล้างไปดำริที่มันล้างกันในดำริเองดำริที่มันล้างสังสวัสด ทิ้งตัวทิ้งเองละตัวละเองไม่ต้องไปละอะไรลูกละตัวละเองไม่ต้องไปคอยทิ้งอะไรทิ้งตัวทิ้งเอง ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองถ้ามันสเปะสปะเกินไปก็ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เอง ถ้ามันคอยจะหาหลักเกาะหาหลักจับก็ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองไม่ต้องไปจับอะไรไม่ต้องไปเกาะอะไร ถ้ามันคอยจะจบมันคอยจะยุติอะไรลูกก็ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเรียกว่าจบตัวจบเองยุติตัวคอยยุติเอง ไม่ต้องไปคอยยุติอะไร ไม่ต้องไปคอยจบตัวไหนลูกจบตัวจบเอง ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองจบตัวจบเองยุติตัวยุติเอง ไม่ต้องไปคอยจบไม่ต้องไปคอยยุติอะไร แล้วก็พร้อมกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันไปมหากรุณาในการจบช่วยไปด้วยกันในการยุติช่วยไปด้วยกัน ไม่ตัวไม่เองไม่ตัวไม่เองมันจะ ตัดทั้งตัวผู้สร้างตัดทั้งตัวผู้เสวยผลให้ ถ้าจะไหม้ก็ไหม้ตัวไหม้เองอย่าไปไหม้อะไรนะดีๆไหม้ตัวไหม้เอง ตัดตัวตัดเองนั่นแหละ ยุติตัวยุติเอง ถ้ามันรู้สึกว่ากวัดแกว่งเคว้งคว้างมันรู้จะอย่างไรมันเคว้งคว้างกวัดแกว่งลูกก็ถอยกลับมาไหม้ตัวไหม้เองเรื่อยๆ ไหม้ตัวไหม้เอง มันจะกลายเป็นดับล้างทันที สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันเป็นเนื้อหาขององค์มหาบารมีทั้งหลาย บางทีมันจะไม่คุ้นเคยกับเหล่าบรรดาสรรพ ชีวิตจิตวิญญาณทั้งหลาย มันจะเคว้งคว้าง เพราะตัณหาพาเคว้งคว้าง สิ่งที่ไม่มีขอบเขตของท่านเนี่ยมันมาจากทิ้งตัวทิ้งเอง มันมาจากละตัวละเองมันมาจากไม่เอาตัวไม่เอาเอง นะ มันมาจากว่างที่ไม่ใช่แม้กระทั่งว่างเอง จึงไม่มีขอบเขต ดังนั้น กับสรรพชีวิตจิตวิญญาณทั้งหลายแล้วก็อาจจะ ไม่ถนัดเท่าไหร่นะ อาจจะกวัดแกว่งเคว้งคว้างดังนั้นลูกก็ดีๆ ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่ตัวไม่เอง สิ่งที่ไม่มีขอบเขตของท่านเนี่ยมันมาจากทิ้งตัวทิ้งเองมาจากละตัวละเองทั้งนั้น มาจากไม่เอาตัวไม่เอาเองทั้งนั้น ไม่ใช่มาอยู่แค่ละอะไรไม่ใช่มาอยู่แค่ทิ้งอะไร ไม่มาอยู่แค่ละอะไรไม่ใช่มาแค่ทิ้งอะไรลูก ของท่านนี่มันมาจากทิ้งตัวทิ้งเองทั้งนั้นละตัวละเองทั้งนั้น มันเลยไม่มีขอบเขตอยู่แค่ติดแค่หลุด มันเลยไม่มีขอบเขตอยู่แค่เกิดแค่ดับ นะมันไม่แค่ แต่นั้นถ้ามันจะเถียงกันไปกับเนื้อหาที่มันไม่มีขอบเขตอยู่แล้วลูกก็ละตัวละเองนั่นแหละทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละอย่ามาอยู่แค่ละอย่ามาอยู่แค่ทิ้งอะไร ทิ้งตัวทิ้งเองนั่นแหละละตัวละเองนั่นแหละลูก ไม่ก็จะอยู่แค่ไม่จะอยู่แค่ไม่ไม่ตัวไม่เองนั่นแหละ ไม่ตัวไม่เองนี่ก็ไม่ทิ้งไม่นั่นเองไม่ไม่เอาไม่นั่นเอง มันจะเสถียรกันไปกับความไม่มีขอบเขตเรียกว่ามหาสุญญตา ทิ้งตัวทิ้งเอง